เครื่องล้างจาน มาดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนการทำงานยังไง เครื่องล้างจานอันนี้เหมาะกับร้านอาหาร โรงแรม โรงพยาบาล ที่มีจานชามจำนวนมาก จะต้องล้างเป็นเวลาภายในสั้นๆ ข้อดีก็คือ สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ ลดระยะเวลาในการล้าง ลดแรงงานพนักงานในการล้าง ป้องกันแตกบิ่นร้าว เครื่องล้างจานตัว demo ตัวนี้จะเห็นเป็นกระจกนะคะ แต่ของจริงเนี่ยจะเป็นทึบ เป็นสแตนเลสที่เป็น food grade นะคะ ด้านขวามือจะเป็นอ่างล้าง อันนี้ซื้อเพิ่มจากเครื่องล้างจานได้นะคะ หรือว่าจะซื้อโต๊ะเพิ่มก็ได้ เพื่อจะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ มาดูท่อนะคะ ที่ลูกค้าต้องเตรียมก็คือท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งนะคะ ท่อน้ำดีก็คือจะมี 2 อัน คือทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็น อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครึ่งก็จะเสร็จ 1 รอบ มาดูช้อนส้อมกันบ้างนะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกัน คือช่วงแรกจะเป็นช่วงล้างให้สะอาดนะคะ ก็จะพ่นน้ำยาล้างมา ใช้เวลาประมาณ 1 นาที รอบเดียวกันกับจานเลยค่ะ ใช้วิธีการเหมือนกัน แต่ทำความสะอาดช้อนได้ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะพ่นน้ำยาทำแห้งเข้ามานะคะ ทำให้ช้อนเนี่ยแห้งแล้วก็อุ่นๆ ใช้อุณหภูมิที่ประมาณ 85 องศา ไม่ถึงกับร้อนมาก จะสามารถใช้มือจับได้ เมื่อเอาออกจากเครื่องล้าง ยกเครื่องล้างแล้วก็ผลักถาดออกได้เลยค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องล้างแก้วนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าเครื่องล้างจานชามช้อนส้อมเมื่อสักครู่ค่ะ เครื่องล้างจานมีหลายขนาดนะคะ ทั้งเล็กกลางใหญ่ สามารถเลือกได้กับร้านอาหารของพี่ๆ ตามขนาดต่างๆ ได้เลยค่ะ สนใจทักคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ